เตรียมตัวพวกเราเอ๋ย เตรียมตัวเลยประนมมือ เตรียมตัวนั่งประโยค ประนมมือขึ้นช้อนลอยยกพระกรขึ้นกราบทูล อันไพบูลย์ระลึกถึง กราบลงครั้งที่หนึ่ง ระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สอง ตั้งใจปองแด่พระธรรม กราบลงครั้งที่สาม ตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ สตรีผู้เลื่อมใส จงตั้งใจทุกคนเถิด แต่นี้เริ่มบูชา ดวงมาลาบูชาคุณ ขอบูชาแด่พระพุทธ ผู้ใดตรัสรู้มา ขอบูชาแด่พระธรรม ผู้ได้นำคำสอนมา ขอบูชาแด่พระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระพุทธ แด่พระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบูชาบุญส่วนนี้ จงเกิดมีแด่ข้าเถิด ขอบูชาบุญส่วนนี้ จงเกิดมี แด่ข้าเถิด